ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Forza นะ สองพันยี่สิบสอง เพิ่งออกมา สีเทาแลมโบนะครับ ก็ไป setting โช้คที่ตลาดนัดมอเตอร์ไซค์มานะฮะ ก็แข็งนะครับ แข็งมาก แข็งแบบกดไม่ลงนะ กดไม่ลง แล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะแข็งมากจนแบบว่าขี่ตกหลุมตกอะไร แล้วก็ทำให้ลูกปืน ลูกปืนคอมันเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงมือแก้ไขกัน อยากรู้ว่ามันเป็นที่อะไร อันดับแรกนี่ทั้งทั้งแข็งแล้วก็สไลด์กระบอกขึ้นไปด้วยนะฮะ อย่าง Forza นี่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้สไลด์กระบอกสักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นการสไลด์กระบอกขึ้นไปมันจะเป็นการโหลดแบบถูกนะ อันนี้ก็เป็นโช้คนะ สั้นจุดเลยนะฮะ ดีว่าไม่ได้ตัดนะครับ น็อตก็สไลด์น็อตมาจนมันบางนะครับ จนมันบางนะครับ เนี่ยน็อตเดิมสไลด์มันเกลียวก็เสียนะครับ ไขมาแบบ over torque นะครับ ไขออกนี่ดังแกรกเลยนะฮะ เจ้าของรถก็นั่งดูอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ เจ้าของรถก็ไปเห็นในรีวิวเห็นอะไรมาก็แวะมาปรึกษานะฮะ ก็ดูแลให้นะครับทำให้ดีทำให้จบก็ทำได้นะโช้คร้านทำโช้คดีๆก็มีตั้งเยอะนะ ไปเข้าตลาดนัดมอเตอร์ไซค์ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ น้ำมันก็น้ำมันไฮดรอลิกแน่นอนนะครับทำมาราคานั้นนะครับ ราคากับของที่ได้มันต้องคู่กันไปได้ด้วยนะ น้ำมันโช้คราคาแพงๆแล้วคุณจะมาแบบเอาแค่ราคาหลักร้อยแบบรวมแล้วไม่มีค่าแรงเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหน้าของ Forza สามห้าศูนย์ พบปัญหานะไปใส่ระบบวาล์วพิสดารมานะครับ ขออนุญาตไม่ถ่ายนะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปไปพูดอะไรให้คนอื่นเขาไม่ดีนะ ไอคนที่คิดว่าชอบนะครับ ใช้แล้วชอบก็ใช้ต่อไปนะครับ ผมจะพูดอยู่เสมอนะฮะ คนที่ไปใส่อะไรที่มันแปลกๆนะครับ ชอบก็ใช้นะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ทำกับเดิมนะครับ หรือว่าไปหาร้านที่เขาทำแล้วมันใช้ได้นะครับ จ่ายน้อยแล้วต้องได้ประสิทธิภาพสูงนะฮะ คือคอนเซปต์ของร้านผมนะครับ อุปกรณ์เนี่ยพยายามจะทำเดิมเลยนะครับ อุปกรณ์ของร้านอื่นเนี่ยผมก็พยายามจะไม่ถ่ายนะครับ ถ่ายถูกก็จะรู้เลยว่าเป็นของใครสำนักไหนนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้นุ่มนะ ถ้านุ่มเขาคงเขาคงไม่เอามาแก้ ส่วนใครที่ทำกับผมไปแล้ว คิดว่ามันไม่โอก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ ถ้าไม่มาให้ผมแก้หรือว่าศรัทธาสำนักไหนก็ไปแก้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามีคนเคยอวดอ้างตัวว่าร้านลูกค้าทำร้านผมแล้วไม่ชอบไปให้เขาแก้ก็มีเอาก็ไม่เป็นไรฮะ ถ้าผมทำแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คงจะ สุดความสามารถผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าโช้คที่ผมทำเนี่ย คือเตี้ยจะไม่มากเท่ากับของที่อื่นนะถ้ามัน step มากกว่าสองนิ้วครึ่งขึ้นไปผมก็จะไม่ทำนะครับแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้มันก็จะไม่ได้ขี่แบบดีนะมันก็จะไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่ทำนะครับโหลดนะครับโหลด แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับทำจากตลาดนัดมอเตอร์ไซค์มาราคา หลักร้อยหลักหลักร้อยหลักพันนิดๆเงี้ยมัน มันไม่มีใส่ของดีๆมาให้หรอกนะครับค่าใช้จ่ายเขาค่อนข้างเยอะนะครับค่าเช่าที่ค่าลูกน้องนะครับแล้วเขาจะมาให้ของดีๆเป็นไปไม่ได้นะครับ เขาจะมาให้น้ำมันโช้คดีๆแพงๆเงี้ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ทำรถหรือว่าซื้อของอะไรแล้วแต่นะฮะใช้ ใช้ สติตึกตองนิดนึงนะฮะจ่ายน้อยๆแล้วได้ ของดีๆเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้เราทำได้เพราะว่ามันเป็น shop ของผมเองผมเปิดที่บ้านผมเองนะฮะ ใครที่เคยมาก็จะรู้ว่าผมไม่ได้ทำเลดีนะ ร้านผมไม่ได้ทำเลดีมันอยู่ในป่า <laughs> ขี่เข้ามาตั้งไกลนะฮะ แต่ก็มีลูกค้าเรื่อยๆนะถือว่าภูมิใจนะครับภูมิใจที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจเข้ามาทำกันนะไม่ว่าจะแก้ไขหรือจะเป็นงานใหม่รถออกใหม่ป้ายแดงเจอปัญหาแล้วครับนี้เราทำเสร็จคราวนี้นุ่มแน่นอนเจ้าของยิ้มแน่นอน ทำงานกัน ครับเมื่อประกอบวาล์วเข้าไปนะฮะเราก็ทำการไข torque นะครับ โช้คทุกต้นนะฮะที่มา ทำงานกับผมนะครับ ไข torque ทุกต้นนะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับแล้วก็ไม่มีการ over torque นะฮะหัวน็อตนี่จะไม่เสียหายนะครับ ไขด้วยปอนเนี่ยมันจะกำหนดค่าความแน่นนะครับ มันจะไม่มีคำว่า over torque ถอดครั้งต่อไปเนี่ยจะทำงานง่ายสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะไปทำที่นี่หรือจะทำที่ไหนนะครับ ไม่มีการมาด่าผมแน่นอนว่าไขยังไงมาถอดไม่ออกนะครับ จ่ายเท่ากันนะฮะเลือกได้นะครับงาน ดีไม่ดีนะครับ ร้านที่เขาใช้ประแจ torque นะทั่วๆไปเนี่ยที่เขาใช้เนี่ย มาตรฐานมันก็คือมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้แล้วก็ใช้แต่ power tool ยิงยิงเอาเนี่ยรับรองฮะกระจุยนะครับหัวน็อตนี่เบิร์นแน่นอนครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา setting เรียบร้อยนะฮะ ก็พร้อมโหลดนะครับแก้ไขไปนะครับ ของที่ใช้ไม่ได้ก็ถอดออกนะครับ ใส่ไปเนี่ยกดไม่ลงนะครับอันเนี้ย อันเนี้ยนุ่ม เตี้ยด้วยแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะครับ แต่ถ้าเดินทางนะครับก็แนะนำว่าอย่าโหลดนะครับมา setting น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันคุณภาพสูงนะครับก็ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับขับขี่มั่นใจนะครับครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะถอด สิ่งแปลกปลอมออกนะครับ ติดตั้งเข้ามาในแผงคอนะครับ ไข torque นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันจะไม่แกรกนะครับ เราไขตามปอนมาตรฐานที่โรงงานกำหนดมานะครับ ไข torque น็อตเพลาล้อนะครับ คาลิปเปอร์เบรกนะครับ ลองกำเบรกหน้าลองขย่มดูพี่ ตอนแรกมาขย่มไม่ลงเลย เนี่ยไปทำโช้คแข็งมาตกหลุมแรงๆก็เรียบร้อย
ใช่ก็พอทำมามันก็เริ่มดังมาเรื่อยๆ อันนี้มันเป็นที่
นุ่มขึ้นไหม
นุ่มขึ้น เดี๋ยวต้องหาหลุมหน่อยๆดู
ต้อง